สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้น้องมิกไม่ว่างนะครับ ผมไปทำงานอีกแล้วนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะไปหว่านข้าวนะครับ วันวันนี้พ่อทำนานะครับผม
อืม ของผมนี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
เหลือแค่ใส่น้ำอะไรพวกนี้
โอเคนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมากินอ่าลูกชิ้นชุบแป้งทอดนะครับ
ทอดกรอบ
ผมนี่เลยครับ อันนี้เป็น
ฮอทดอก
ไส้กรอก
ฮะ
ไส้กรอกไส้กรอก แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับ คุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ ตอนนี้กำลังร้อนๆนะครับ
ลูกชิ้นอันนี้ไหมพี่เกมลูกชิ้นปลาไหม
ลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นหมูนะครับ อันไหนหมูอันไหนปลาไม่รู้นะครับ มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ
แต่หมูน่าจะอร่อยอ่ะ
อื ม
อืม
อืมกรอบ
อืมกรอบเลยอะ
อืมนี่จิ้มกับน้ำจิ้มครับ อือหือ อร่อย อันนี้ลูกชิ้นปลา
เนี่ยไปงานวัดผมชอบซื้อกิน เขาขายอ่ะเขาจะขาย
ใช่
อืม
แต่ถ้าผมไปงานวัดหรือว่างานกาชาดงานอะไรอย่างเงี้ย พี่ซื้ออะไรรู้ไหม
นะ
ถังแตก
หางแตกถูกแล้วก็เยอะด้วย
ขนมถังแตก เพราะว่ามันได้กินไส้ข้างในมันหวานครับ
มันมีหลายไส้อย่างเนี้ย แต่ก่อนมีแต่ไส้มะพร้าวไง
ไส้มะพร้าวน้ำตาลนั่นแหละ พี่จะชอบกินไส้นั้น เพราะมันหวานน้ำตาลกัดไปน้ำตาลมันกรึบกรึบกรึบอย่างเงี้ย
อืม
อืม ชอบกิน ไปทีไรต้องซื้อ
มันได้ มันได้เยอะ
อืม ใช่ ยี่สิบบาท อืม กรอบดี
กวบเลย
นั่นอร่อยไหม
อร่อย
ไส้กรอก
อันนี้ก็อร่อย
มาครับคุณผู้ชมครับ กินไส้กรอกแล้วก็ลูกชิ้นทอดด้วยกันครับผม
ฮอทดอกมากพี่เกม
ฮอทดอกกับฮอทดอก
อืม <laughs>
<laughs>
อืมอืม
ซื้อมาตั้งสิบห้าไม้ ก็ว่าน้องมิกจะอยู่นะครับผม ไปหว่านข้าวไม่ได้อยู่ก็สองคน หมดหรือเปล่าเนี่ยน้องนนท์
อืมอืมมันมีทางอ่ะ
<laughs>
เห็นว่าช่วงนี้พี่มิกเขาจะลดความอ้วนไง
อือฮึ
เขาบอกว่าหน้าเขาเริ่มกลม
อืม
พี่เกมก็ต้องลดนะ
แต่ก็กลมจริงนะ
กลมมากพอโกนหนวดออกไปว่าโอ้โห มาวันแรกนี้ผมแบบโอ้โห
ผมก็เริ่มกลมแล้วเนี่ยหน้า เดี๋ยวจะต้อง
แล้วผมอยากกลมอ่ะ
เดี๋ยวจะต้องเริ่มลดแล้วครับผม
ตีแบตพี่เกม
ตีแบตแล้วเดี๋ยวเมื่อตอนเย็นเมื่อวานก็ตีแบตแล้วก็แบตไม้แบตหักเลยอะ
ไม้ไม้มันหัก ไม้ไม่คุณภาพอ่ะ
<laughs>
อืม อืม
อร่อย
อืม โอ้น้ำหนักเยอะเนี่ยเพราะปกติมันจะเบามาก
อืม แป้งไง เดี๋ยววันนี้ อืมวันนี้น้องมิกบอกจะไปซื้อแบตนะครับไม่รู้จะไปซื้อจริงหรือเปล่า
เมื่อวานเขาซื้อไม้ไม่คุณภาพมา
เท่าไหร่นะร้อยเก้าเก้าเหรอ
<laughs> เลือดแตกเลย
ผมเลือดออกเต็มมือเลยอ่ะมันบาดเนี่ยไหมคุณคุณผู้ชมเนี่ย
ตอนฟาดแล้วผมตีโดนลูกมันอะทะลุเลยอะโอ้โห
ปึ๊บแล้ว ไม้ ไม้มันหักแล้วมันบาดผม อืม อร่อย <laughs>
ใส่แบบว่า อ้วนๆเนี่ยชอบแบบนี้ อย่างพี่เกมเนี่ยชอบมาก
ชอบมันมัน อืม
อืม อืม
มีหมูด้วยนะครับ ไม่รู้หมูอันไหน
อันนี้ปลา
ฮะ
อันนี้ปลา
ปลาหรือหมู
ปลา
ฮะ
อืม
นี่ ข้าวเช้าผมนะ
ผมกินมาแล้วเออถ่ายคลิปมาเมื่อเช้า
อืม
อื
อืม
ม ดูดยับเลย
หยดใส่หลังมือขออนุญาตดูดนะครับ เมื่อเช้ากินกับอะไรข้าว
ไอ้ปลาดุกดุกย่าง
โอ้ พี่ไก่ซื้อมาแล้วปลาดุกย่างอ่ะดีนะไม่ซื้อมาชนกัน
สองตัวเลย
อือหือ
ยาวประมาณเนี้ย
อือหือ
เริ่มเทิมเลย
อร่อยมาก
ยายเอามาจากไหนไม่รู้ สระมั้งไม่รู้
ตลาดแหละ
อืมไม่ใช่
<laughs>
อืม อืม
อืม
กบแหละ
อืม
อืม
อันนี้ยังอร่อยครับยังกรอบอยู่แต่ถ้ามัน มันเหนียวแป้งเหนียวแล้วก็ไม่อร่อยนะ
ถ้ามันเย็นอ่ะมันจะเริ่มแห้งแล้วก็เหนียว
ใช่ อืม อืม อืม
อืม อืม
อ้าว อันนี้มัน ลูกถี่เหรออันนี้มันลูกใหญ่อะอ่ะ
อ๋อไอ้ลูกที่สี่น่าจะเป็นหมู
ฮะ เหรอ ตัวเองบอกว่าปลา
ก็อันนี้ ฮะ
ลูกถี่เนี่ยนะน่ะ
ไม่รู้ผมงงแล้วเนี่ย
<laughs>
เอ้า มันลูกเล็กกว่านี่
ใช่ อืม
อันนี้หมูแน่เลย
พี่กินเมื่อกี้เหมือนปลานะไม่เหมือนหมูนะ
ไม่รู้อะ แต่รสชาติเหมือนปลาเลย
ลองชิมก่อน ลูกใหญ่ๆครับคุณผู้ชม มาครับผม
ใหญ่มาก
ชิมกัน
อืม
อืม อันนี้หมู ถูกแล้ว
แต่ไม่ใช่ อันนี้ปลา อืม
อันนี้อร่อยดีนะ รสชาติ ลูกชิ้นหมูอะ
ก็หมูอ่ะ
<laughs> อืม ลูกชิ้นมีรสชาติดี
มีมี
ไม่ ได้กลิ่นของพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปกินกับพวกปลาร้าจะอร่อยอยู่
อะไรอะ มา
<laughs> มากินกับส้มตำอ่ะ <laughs> อืม
ลูกใหญ่ กะว่า จะเอามากินคนละห้าไม้นะเนี่ย
อืมไม่นึกไม่อยู่
อือฮึ
อืม จกคนละเท่าไหร่เนี่ย ไม่เกมสิบผมห้าไหม
อืม
<laughs> อืม
วันนี้น่าจะกรอบดี
กรอบมาก กรอบกว่าชิ้นอย่างเงี้ย
เหมือนนนทมโซบนะครับคุณผู้ชม
ไม่เคยนอนเด็ดครับ
อืม ครับแน่นอนเด็ก นะ
<laughs> มันนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
ลุกมากินข้าวตีสองอ่ะ
อือหือ
หิวอ่ะ
<coughs> อายุยังน้อยนอนไม่หลับแล้ว ไม่ดีนะครับผม ต้อง
เหนื่อยไงพี่เกมพาตีแบตอ่ะมันเหนื่อยอ่ะ
อะไรเหนื่อยมันก็ต้องนอนหลับใช่ไหมครับทุกคน
<laughs> มัน แต่ผมนอนไม่หลับไม่รู้เป็นไร
เหนื่อยเพลียมันก็ต้องนอนหลับ เร็ว
อืม แต่ผมไม่นอน
ไม่ใช่แบบตีสองตีสามลุกมากินข้าวนี่ไม่ไม่ไหวนะครับผม
ก็มันหิวอ่ะ
กินข้าวกับอะไรอ่ะ
คนมันหิว
ตีสามเนี่ย
น้ำ ไอ้น้ำปลา
กินข้าวน้ำปลา
แล้วก็น้ำแกงนิดนึง
อืมยังง่ายมากครับ
มีอะไรก็กินได้
<laughs>
ถ้าคนไม่หิวอ่ะอะไรก็กินได้หมดอ่ะ
อืมใช่เนาะ คนหิวอ่ะ คืนก่อนผมยัง ตีหนึ่งผมยังลุกไปตำส้มตำกินเลย
เป็นไงล่ะ
อร่อย
เกิดอยากขึ้นมา
หิวอ่ะ
<coughs> พี่เกมตัดคลิปดึกไง
กว่าผมจะตัดคลิปเสร็จนู่นน่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง แล้วมันหิวครับและหิวอะไรชอบหิว อาของแซ่บๆด้วยนะ ดึกๆอ่ะ จัดต้มตำเลยครับมะละกอยังเหลืออยู่อ่ะ
มันเป็นอย่างนั้นแหละ ว่างี้ไงพี่เกมผมอ้วน
ยอมรับ
ยอมรับความจริง
เดี๋ยวจะผอมแล้ว ออกกำลังกายแล้ว
พี่เกมพูดแบบนี้มาประมาณ หลายพันรอบอะ
ถ้าไม่ออกกำลังกายก็บวมกว่านี้ไปแล้ว
อืม
ทำที่มาสองสามปีอ่ะ
เกือบพันคลิป <laughs> กินทุกวันเนาะ
ก็ แล้วกินเยอะด้วยครับทุกคน มันต้องว่าหยุดธรรมดา
แต่ผมไม่อ้วนนะถ่ายกับพี่เกมเกือบปีละ
เจงยัง ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ ยังไม่หยุดสูงอ่ะ
อืม
ถ้ามันแบบร่างกายมันจะเริ่มโตเต็มที่แล้ว คราวนี้มันก็จะเริ่ม
อ้วน
อ้วนแล้วเนี่ย อืมตอนนี้ตัวเองยัง สูงอยู่อ่ะ
พี่มีกับพี่มีก็แบบ
ใช่
ตัวเริ่มบึกอ่ะ
ไม่เริ่มตันแล้วเริ่มอ้วนแล้วครับไม่ไม่ไม่สูงอ่ะ เมื่อก่อนผมก็หุ่นแบบนี้แหละครับเด็กผอมๆแบบเนี้ย แล้วอายุมากขึ้นมันก็อ้วนไม่ธรรมดา
อืม
โอเคตอนนี้ก็
อิ่มครับ
กินไปสี่ไม้ครับคุณผู้ชมอิ่มครับผม
ผมสาม
อือหือซื้อมาตั้งเยอะเลยแต่ว่าน้องมิกจะอยู่บ้านนะครับผม
พี่บิ๊กไม่อยู่
ไม่เป็นไร ไปเก็บไปตอนเย็นมิกก็มาอยู่ดีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว
เอาไว้กินตอนตีแบตเราก็เหนื่อยอ่ะ
เออใช่โอเคครับวันนี้ก็ชวนทุกคนนะครับมากินลูกชิ้นทอดด้วยกันครับผมอร่อยมากเลยนะครับ
กรอบมาก
ใช่ในคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหลือเยอะเลยครับ
กดติดตามครับ
เอามาแจกคนละหนึ่งไม้ครับมารับเลย
<laughs> มาเลยเออบ้านคุณปราง
คุณวางครับ เหลืออีกคนละอุ้ย
<laughs> เยอะเลยอ่ะ
เยอะเลยอ่ะมามารับได้นะครับผมมาเลยครับตอนนี้เลยครับอยู่บ้านครับผม
<laughs> มาปุ๊บบอกฮือ
ไงเนี่ยยังเหลืออยู่
<laughs>